ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภ ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลย คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูไพ่พระพิฆเนศมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ชาวราศีพฤษภนะครับ ก็จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระศุกร์เราจะเรียกว่าตนุ ตนุแปลว่าตัวเรา อะไรที่เกี่ยวกับตัวเราเราจะเรียกว่าตนุหมดนะครับ นะ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดท่านก็จะรู้ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้านะครับ เป็นดาวที่ให้คุณนะครับนะไปสัมพันธ์ดาวที่ให้คุณนะครับ คุณก็จะนะครับประสบผลสำเร็จในเรื่องนั้นๆนะ แต่ถ้าเกิดบังเอิญไปเจอศัตรูนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องนั้นๆเช่นเดียวกันนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับ ดาวพระศุกร์นะฮะมาจากในราศีตุลเราจะเรียกว่าภพอรินะครับอริแปลว่าอุปสรรคหนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจนะครับตนุไปไหนตัวเราไปไหนตัวเราไปอยู่ในราศีพิจิกนะครับ ตั้งแต่วันที่นะครับสิบหกนะ ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับตนุคือตัวเรานะครับ มาอยู่ฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเราเรียกว่าปัตตนินะครับ ในวิชาโหราที่แปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับ แฟน ตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปหาคู่สัญญาเอาละถ้าเป็นในลักษณะของการอ่อนน้อมถ่อมตนการเข้าหากันขันอาสาทำนู่นทำนี่นะครับ จะได้รับผลดี เพราะว่าตำแหน่งนี้นะครับ เราเรียกว่าได้ตำแหน่งประปะแปลว่าผู้อื่น คนอื่นทำเพื่อคนอื่นนะฮะอย่างเงี้ยได้ผลดี แต่ถ้าเกิดว่าตนุเราไปอยู่ในเรือนปัตตนิและเรารอให้คนอื่นเขามา take care ดูแลใส่ใจเรา อันนี้ก็คือมันจะทำให้เราผิดหวังนะครับ มันก็จะไม่ได้ดังใจ แต่การที่เราเข้าไปดูแล take care ใส่ใจเนี่ยนะครับ มันจะได้ผลดีนะครับ เพราะเดี๋ยวจะมีดาวพุธมาอยู่ตรงนี้ด้วย มันจะได้เป็นคู่อาศีตีธาตุนะครับ ซึ่งให้ผลรวดเร็วรุนแรงให้ผลดีกับชาวราศีนะครับพฤษภหลายๆท่านก็คืออารมณ์ประมาณใส่ใจนั่นแหละนะครับ จะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งถ้าเกิดว่าท่านมี ดาวพระศุกร์ปีนี้เป็นกาลกินีนะครับ ก็จะ มีปัญหานิดนึง เพราะคำว่าอริไปอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยมันแปลว่า มีปัญหานะครับ คู่สัญญาสร้างหนี้สร้างสินให้ หรือมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างทำให้อึดอัดไม่สบายใจถ้าเป็นกาลกินีนะก็ค่อนข้างที่จะทำให้เราเองมีปัญหาพอสมควรนะครับ ก็ถือว่า ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ ถ้าบังเอิญมีดาวพระศุกร์ที่แปลว่า กาลกินีนะ แปลว่า จุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะครับ ในลักษณะต่างๆ อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับได้ไพ่พระนางสุรสวดีนะครับเขาเรียกว่าไพ่ความรู้ความสามารถไพ่ศักยภาพนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่า คุณทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณจะขันอาสาคุณจะเข้าหาใครหรือคุณจะทำอะไรยังไงคุณต้องมีความรู้คุณต้องรู้ลึกรู้จริงคุณต้องถนัดเกี่ยวกับสิ่งนั้นพระนางเนี่ยเป็นภรรยาของพระพรหมนะครับซึ่งได้รับนะครับคัมภีร์มากมายนะครับตำรับตำราอะไรมากมายนะครับถือว่าท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะครับเปรียบเสมือนตัวเราอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเราถนัดเรามีความเชี่ยวชาญเราสามารถทำได้อะไรที่เราไม่ถนัด นะครับก็อย่าไป หมายถึงว่าจะไปออกตัวแรงหรือไปทำอะไรที่คืออย่าลืมนะว่า บางคนเนี่ยเขาจะมีในลักษณะของการคาดหวัง นะครับเขาคิดว่าเราทำได้แต่ไอ้คำได้เนี่ยมันมีหลายเวอร์ชันทำได้แบบไหนทำได้แบบโอ้โห ร้อยเต็มร้อยไหมหรือว่าทำได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันมันต่างกันไงนะมันจะมีปัญหาในเรื่องของความคาดหวังต่างๆเนาะยังไงก็ต้องให้มันชัดเจนนะอันไหนทำได้ก็บอกว่าทำได้อันไหนทำไม่ได้ก็นะครับขอผู้ช่วยหรืออะไรอย่างนี้จะดีกว่าดีกว่าเราแบบว่าไปดื้อแพ่ง ว่าเออไม่ได้ก็ตีว่าได้เพราะอย่าลืมว่าอีกภพเรือนหนึ่งมาจากราศีตุลเนี่ยที่แปลว่าภพอรินะครับอันนี้ที่แปลว่ามีปัญหาเหมือนกันถ้าไม่ถนัดนี่อันนี้งานงอกเลยนะครับนะอ่ะ นะครับก็ได้ไพ่หนึ่งสองนะครับนะ เอ่อไพ่หนึ่งสองเนี่ยนะถ้าจะว่าไปก็เป็นไพ่ที่ คือไพ่เสมอภาคแล้วกันนะครับอาทิตย์นะร้อนแรงพระจันทร์อ่อนนุ่มนะอาทิตย์โดดเด่นในช่วงของตอนกลางวันพระจันทร์โดดเด่นในช่วงของตอนกลางคืนนะครับ พอมาอยู่ด้วยกันก็คือให้เคารพนะครับซึ่งกันและกัน นะครับเคารพความคิดเห็นนะครับเคารพ สิทธิพื้นฐานของแต่ละคนแล้วมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับนั่นเหมือนกันเราเองเนี่ยนะครับไปใส่ใจ take care เขาตอบรับกลับมาดีอ่ะนี่ก็ win-win นะเราไปดูแล take care ใส่ใจคู่สัญญาคู่ครองแต่เขาเฉยเมยเขาไม่สนใจเขามองเราเป็นอากาศอันนี้เราก็ต้องพิจารณานะเราต้องกล้านะครับกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะพูดกล้าที่จะบอกเพราะอะไรเพราะเลขหนึ่งกับเลขสองรวมกันเป็นเลขสามเลขสามเป็นพลังแฝงนะครับแฝงแฝงคืออะไรแฝงแบบดาวอังคารอังคารก็คือความ กล้าความขยันนั่นเองนะครับนะก็ ก็พยายามแสดงความรู้สึกตัวเองนะครับแต่ก็ต้องละมุนละม่อมนะไม่ใช่แบบออกแนว hardcore ออกแนวทะเลาะเบาะแว้งอะไรนี้ก็ไม่ควรนะนะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึง นะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีสิงห์ในวิชาโหราเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์บรรยากาศในบ้านบรรยากาศในครอบครัวก็ต้องบอกว่าไปอยู่ในราศีตุล นะครับเขาเรียกว่าพันธุไปอรินะฮะแต่ว่าได้เกณฑ์พิเศษนะครับเราเรียกว่าได้ตำแหน่งปัสสาวะนะครับอุดมเกณฑ์นะก็คือไปขันอาสาทำนู่นทำนี่นั่นแหละนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ได้ผลงานก็ถือว่าดีนะนะครับถ้าไม่แจ็คพอตมี ดาวพระที่เป็นกาลกินีก็จะไม่ค่อยหัวร้อนก็จะไม่ค่อยถือตัวถือตนเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกาลกินีคุณอาจจะถือตัวถือตนอาจจะมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างและบางทีทำมันเกินไปใช้พลังงานเยอะไปนะฮะทำให้คนรอบข้างเขาอาจจะอึดอัดหรือไม่สบายใจได้นะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังแต่ถามว่าดีไหมคือมันเป็นช่วงเหนื่อยเนี่ยในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นแหละแต่ถามว่าได้ผลงานไหมได้ผลงาน ดีนะอะไรประมาณนี้นะครับก็เหมือนเราเป็นหัวหน้าเราเป็นคนที่บริหารจัดการนะครับบางเรื่องนะครับเพื่อให้มันสำเร็จได้โดยง่ายอะไรประมาณนี้นะอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะไพ่ก็บอกว่าไพ่เหนื่อยนะนะครับไพ่พลรามเนี่ยเป็นไพ่ที่ นะครับแบกหามนะถือจอบถือเสียนไปทำภารกิจบางสิ่งบางอย่างก็เหนื่อยนั่นแหละเหนื่อยเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อรอผลประโยชน์ในอนาคตการเบื้องหน้านั่นเองนะครับก็คือมีอะไรเราก็ทำเต็มที่นะครับก็ ไม่ย่อท้อนะครับมีความเพียรพยายามนะครับกับปัญหาทุกเรื่องนะครับเราก็ค่อยๆแก้ไปนะฮะเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะครับนะแต่ว่าอย่าท้อเท่านั้นเองนะครับ ได้ไพ่สี่หกนะครับนะไพ่สี่หกเนี่ยมันเป็นไพ่เอ่อเป็นไพ่เนาะที่บ่งบอกนะครับถึงความ มั่นคงของความสามัคคีในลักษณะต่างๆเนาะเลขสี่กับเลขหกเขาเป็นคู่ธาตุน้ำนะแก้ไขปัญหาแบบละมุมละม่อนแบบน้ำน้ำก็คือเห็นอกเห็นใจมีความเมตตานะครับใช้พระเดชมากก็ไม่ได้นะครับใช้พระคุณนะครับแต่ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องละเอียดนิดนึงนะครับละเอียดรอบคอบเพราะว่าได้พลังแฝงของพระเสาร์นะครับสี่กับหกรวมกันเป็นสิบนะครับได้พลังแฝงของพระเสาร์นะเมื่อเราได้พลังแฝงของพระเสาร์พระเสาร์เป็นความอึดความอดทนนะครับมีกำลังเขาเรียกว่ากำลังใจสูงพลังจิตสูงนะครับนั่นก็หมายถึงว่า ไพ่ใบนี้เป็นการทำเพื่อปูอนาคตภายภาคหน้าให้ ให้มีความมั่นคงในอนาคตในการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่เรายอมเหน็ดยอมเหนื่อยยอมอะไรเงี้ยก็เพื่อปูอนาคตเรานั่นแหละนะก็พยายามทำให้เต็มที่นะครับกับทุกเรื่องที่เราได้รับมอบหมายนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่คู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมษเราจะเรียกว่าภพวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้น ปิดบังไม่เปิดเผยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี้ดาวเจ้าเรือนปัตตนิไปไหนปัตตนิไปอยู่ในราศีกรกฎนะครับเราจะเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของสหายชะนะครับก็คือร่วมมือกับเพื่อนกับฝูงกับคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันร่วมมือทำนู่นทำนี่ต่างๆได้นะครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะครับเราก็จะเจอคู่นะครับที่เกิดจากความสนิทสนมอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะครับเขาอาจจะ มีปัญหาเลิกลากับคู่ครองนู่นนี่นั่นก็อาจจะมาชอบกันหรืออะไรกันแสดงความรู้สึกกันหรืออะไรยังไงก็ได้นะนะครับเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่ได้คู่จากคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับหรือนะครับเป็นช่วงที่สบายใจนะครับมีคู่ที่สามารถปรึกษาหารือทุกเรื่องนะครับเพราะว่ามีคู่เหมือนมีเพื่อน นะครับก็ปรึกษาหารือกันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็มีในลักษณะของความสนิทสนมมีความเป็นกันเองก็ได้นะครับหรือบางคนก็ได้จาก การแนะนำนะครับของคนรู้จักนะครับอาจจะคนนู้นแนะนำคนนี้แนะนำนะครับให้เรามีคู่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าโอเคไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ อีกภพเรือนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีดาวพระอังคารปีนี้เป็นกาลกินีจรดาวเจ้าเรือนวินาศจะเล่นงานพอสมควรนะครับเขาเรียกว่าวินาศไปอยู่ในเรือนของสหชาก็ ระมัดระวังนะครับเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดสร้างความลำบากอึดอัดใจให้ในลักษณะต่างๆก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงคุณมีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการขยายนะครับว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไรนั่นเองนะแต่ว่าจะหนักจะเบาก็ต้องอยู่ที่ พื้นดวงเดิมของเราด้วยนะครับว่ามันสัมพันธ์เกี่ยวภพอะไรเลื่อนอะไรหนักเบาขนาดไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นดวงส่วนตัวนะครับอันนี้ก็ต้องมานัดดูดวงส่วนตัวต่างหากนะครับถึงจะรู้ได้นะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปก็คือวินาศไปอยู่ในเรือนสหชาก็ ถ้าเป็นกาลกินีก็นะครับจะทำอะไรยังไงก็ต้อง ต้องระมัดระวังนะยิ่งเพื่อนฝูงยิ่งคนสนิทอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะให้ระมัดระวังหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะได้ไพ่หมดเคราะห์นะหรือเราเรียกว่าไพ่มัสยานะไพ่หมดเคราะห์คำว่าไพ่หมดเคราะห์เนี่ยมันก็หมายความว่าเราเองรู้ปัญหานะครับรู้ปัญหาต่างๆของปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไป นะอะไร นะครับให้มานั่งคิดนะว่าปัญหาต่างๆเนี่ยมันเกิดจากเราหรือเกิดจากเขา เกิดจากเราเกิดจากเราไปเบียดเบียนเขาไหม อ่าเกิดจากเขาเขาเบียดเบียนเราไหม นะครับคือเราต้องหาสาเหตุให้เจอแล้วเราก็แก้ไขปัญหาถ้าเราไปเบียดเบียนเขาขอโทษไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเขาเบียดเบียนเรานะครับแล้วก็จะให้เขามาขอโทษเราหรืออะไรหรือเราคาดหวังว่าอยากจะให้เขาขอโทษนะครับบางคนจริตไม่เหมือนกันก็อาจจะนะครับถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะเราหลีกได้เลี่ยงได้ก็ดีเราดูแค่ใจเราตัวเองนะเราอย่าไปคาดหวังคนอื่นดูคนอื่น ดูคนอื่นก็ดูเป็นในลักษณะให้รู้นิสัยพฤติกรรมพอนะครับแต่ว่าการฝึกจิตอะไรก็มาฝึกดูที่ใจเราเพราะเราไปบังคับคนอื่นให้คิดเหมือนเราไม่ได้นะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราดูใจเราอย่างเดียวนะคนไหนดีถูกจริตก็คบคนไหน ไม่ถูกจริตก็อยู่ห่างๆเท่านั้นเองนะครับนะอ่ะแล้วก็อย่าไปยุ่งเรื่องของ อะไรของเขาที่เขาหวงนะครับเรื่องเรื่องผลประโยชน์เรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักก็อย่าไปยุ่งเขาอะไรที่เขารักเขาชอบเขาหวงก็อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะอ่ะ นะครับได้ไพ่สามศูนย์นะถ้ายังวางจิตไม่ได้อะไรไม่ได้มันก็จะมีปัญหาอยู่เนืองๆนะครับเพราะว่า คือดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวนักรบเขาเรียกว่าเทพเจ้าสงครามอยู่แล้วนะครับความหมายเนาะมฤตยูก็แปลว่าภัยอาเพศอยู่แล้วความกลัวอยู่แล้วความวิตกกังวลอยู่แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าบางครั้งความรุนแรงนะครับจะนำความวิบัติหรือความเสียหายมาให้เรา นะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวกล้า นะมฤตยูก็แปลว่าภัยอาเพศนะกล้าที่จะทำภัยอาเพศให้กับตัวเองก็คือขาดสตินั่นแหละนะครับไม่มีอะไรก็คือ คุมสติให้อยู่ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับเพราะว่าปัญหามันจะลุกลามบางทีคนเราในเสียอนาคตเลยเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบก็มีเยอะแยะไปนะระมัดระวังเนาะแล้วก็ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเราด้วยคนรู้จักเราด้วยในที่ทำงานที่บ้านที่อะไรด้วยนะครับนะก็พยายามคุมสติไว้ให้ดีก็จะไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูนะครับในราศีเมถุนนะครับเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระนะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสด อีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันนะครับเราจะเรียกว่าภพปุตตะนะครับที่แปลว่าการริเริ่มการลงทุน การเสี่ยงโชคนะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆนะความร่าเริงสดใสนะครับก็ถือว่าดีนะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกนะครับก็ถือว่าโอเคละตั้งแต่ วันที่ยี่สิบสี่นะไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที กระดุมพระนะครับปัตตานีก็คือเขาเรียกว่าได้เงินนะครับจากคู่ค้าคู่สัญญาซื้อมาขายไป นะถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็มีความสบายใจนะครับนะได้ดั่งใจหวังสมหวัง นะครับในเรื่องของความรักนะครับนะคนรักเก่ากลับมาขอความรักก็สำเร็จมีความรักใคร่ขอเงินขอทองบางคนในพื้นดวงเนี่ยเป็นอ่าเป็นสายมีคู่เป็น support ให้นะครับดูแลนู่นนี่เราขออะไรมันก็จะได้โดยง่ายเพราะว่าเวลากระดุมพระเนี่ยบางทีก็แปลว่าแก้วสารพัดนึกหรือสิ่งที่เราปรารถนาเนาะสิ่งปรารถนาอยู่ในเรือนคู่และที่สำคัญเขาได้คู่อสีติธาตุนะครับดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุน้ำคู่ธาตุน้ำถ้าไปอยู่ในเรือนอื่นเนี่ยก็ไม่เรียกว่าอสีติธาตุนะคู่ธาตุน้ำต้องอยู่ในเรือนธาตุน้ำเท่านั้นถึงจะเรียกว่าอสีติธาตุแล้วให้ผลรุนแรงรวดเร็วนะครับประมาณสัก สองสาม เท่าก็คือว่าให้เยอะ นะก็แสดงว่าชาวราศีพฤษภบางคนก็ได้จากคู่สัญญาได้เยอะได้เงินก้อนเยอะได้ก้อนโตบางคนขายที่ขายทางเป็นร้อยล้านพันล้านอ่าได้ค่าในหน้ากันอิ่มเอมเปรมสุขเลยก็มีเหมือนกันนะครับก็เป็นอิทธิพลของดวงดาวนี่แหละนะครับและอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะปัตตนินะครับก็มีความรักครั้งใหม่นะครับบางครั้งก็มีความชื่นใจในเรื่องของความรักนะครับบางครั้งก็มี ในลักษณะของการร่วมมือรับสมาชิกใหม่อะไรเงี้ยเข้ามาร่วมทำงานร่วมอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับบางคนก็เวลาดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับอยู่ในเรือนของปัตตนิเนี่ยแล้วมันถึงตัวเราอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นช่วงที่มีความสบายใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักความ happy นะครับคุยกันภาษาเดียวกันดอกอันนี้จะเป็นลักษณะของค่อนข้างนะครับที่จะค่อนข้างให้เกียรติกันพอสมควรเพราะว่าคู่นี้เขาเป็นคู่ที่ดีนะครับก็จะทำอะไรไงก็จะเป็นช่วงที่สบายใจดีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เป็นไพ่ประ เขาเรียกปารตีนะเป็นไพ่รักครอบครัวนะครับเป็นไพ่ใส่ใจคนในครอบครัวนะฮะแล้วก็ในที่ทำงานเขาเรียกเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับใน องค์กรในบริษัทในครอบครัวนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณจะให้ ประสบผลสำเร็จนะครับเรื่องของหน้าที่การงานก็หน้าที่มีอะไรก็ใส่ใจเต็มที่นะครับนะเรื่องของครอบครัวก็ถามไถ่ดูแลคนที่บ้านใส่ใจคนที่บ้านดูแลคนที่บ้านอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ครอบครัวนะครับพระพิฆเนศเราก็อุ้มนะครับพระศิวะก็ยอมภรรยานะครับแปลงร่างเป็นสิงโตให้ภรรยานั่งนะครับแล้วก็พระองค์ก็ถือมีดถือดาบนะครับเพื่อที่ว่าจะปกป้องครอบครัวนะครับก็ถือว่าเป็นไพ่แห่งความอบอุ่นพอสมควรนะก็คือทำอะไรก็นึกถึง องค์กรนึกถึงครอบครัวนึกถึงอะไรประมาณนี้นะครับคุณก็จะประสบผลสำเร็จนะครับทุกเรื่องนะฮะอ่ะ นะครับได้ไพ่ นะครับสามเจ็ดเนาะอ่าไพ่สามเจ็ดนี่ก็คือเป็นไพ่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควร นะครับดาวอังคารก็อย่างที่เรารู้กันเนาะก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของนักรบนะครับต่อสู้เสาร์ก็นะเป็นดาวอึดอดทนนะครับเป็นดาวคิดมากเป็นดาวทุกข์อะไรประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับพยายามอย่าไปถือโกรธใครพยายามอย่าไป ฝังแค้นฝังอะไรนะครับนะบางทีคนทำให้เราหงุดหงิดบางคนทำให้เราอะไรเงี้ยแล้วบางคนนี่ก็ บางทีจริตค่อนข้างจะรุนแรงก็ถือโกรธถืออะไรเอาเรื่องเอาราวนะมันก็จะมีปัญหา นะครับเพราะพลังแฝงเป็นพลังแฝงของพระเสาร์อะนะครับสิบ มันแปลว่าเหนื่อย มันแปลว่าโทษทุกข์นะครับก็ต้องควบคุมอารมณ์นิดนึงนะครับแล้วก็ มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของ ทัศนคติบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะรุนแรงไปนิดนึงนะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่แตกหักนะครับเป็นไพ่ที่เวลามีเรื่องมีราวหรือมีปัญหาอะไรกันเนี่ยมันมักที่จะไปจบที่ศาลนะครับแล้วมันก็ มันไม่คุ้มอ่ะมันได้ไม่คุ้มเสียก็ไม่อยากจะให้อะไรนะครับและยิ่งไปแสดงผลในเรือนคู่สัญญาอย่างนี้ด้วยแล้วนะครับนะมันก็เวลามีอะไรมันก็จะมีคดีความมีอะไรเงี้ยพยายามใจเย็นใจร่มนะครับนะเดินหนีเดินอะไรไปก็ได้นะครับนะก็จะช่วยได้นะครับคุมสติให้ดีก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะ ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนูเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนอันนี้ถือว่าดีนะครับเราเรียกว่าภพราภะนะฮะราภะก็แปลว่ารายได้สองรายได้สามโอกาสความโชคดีนะครับสิ่งดีๆต่างๆอะไรประมาณนี้ ราภะทับลักษณ์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเขาเรียกเป็นช่วงที่มีโอกาสนะครับมีความโชคดีเข้ามานะครับผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูนะอยู่ที่ว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับถ้าสัมพันธ์ดีก็เฮงถ้าสัมพันธ์ไม่ดีก็อาจจะมีปัญหานะก็จะมีโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาความโชคดีต่างๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่าสัมพันธ์กาลกินีก็จะมีปัญหานิดนึง เพราะคำว่ามรณะจะมาแทนนะมรณะนะครับทับลักษณ์นะครับเรื่องของสุขภาพก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเป็นกาลกินีนะครับเราก็ระวังถูกคน นะครับเบียดเบียนในเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองเงินตานะครับถูกแย่งผลงานนะครับถูกอิจฉาริษยาถูกอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าสัมพันธ์กาลกินีนะ ก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับก็คือไพ่ภพเรือนหนึ่งดีภพเรือนหนึ่งไม่ดีเนี่ยมันก็ต้องดูว่ามันสัมพันธ์ ดาวร้ายไหมสัมพันธ์กาลกินีมากน้อยขนาดไหนก็จะเป็นการขยายไปนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีถือว่าคุณโชคดีแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังรอบด้านพอสมควรนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับด้วยไพ่ นะครับก็ไพ่วมนาเนาะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ปามาสคนเป็นไพ่ดูถูกคนแล้วจะทำให้ตัวเองลำบากเดือดร้อนเสียหายนะครับก็คือหลักๆก็คืออย่ามองคนที่รูปลักษณ์ภายนอกนะครับอย่ามองคนที่รูปลักษณ์ภายนอกเห็นภายนอกแล้วก็ไปตัดสินเขาแล้วว่าเขาจะต้องเป็นอย่างนี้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  นะครับก็ให้ดูที่ความรู้ความสามารถศักยภาพดูในเรื่องงาน นะครับไม่ใช่ว่าเรามีอคติและเราก็ ไปตัดสินเลยนะครับมันจะทำให้เราเสียโอกาสที่มันจะดีเข้ามาในชีวิตลาภผลที่เราจะได้ นะครับมันก็อาจจะมีปัญหาเนี่ยอย่างบางทีเนี่ยเราเห็นคนดูแล้วเออ มาจะมาซื้อของซื้ออะไรแต่เราดูบุคลิกแล้วไม่น่าจะซื้อได้เราก็ออก แสดงออกทางสีหน้านะเบะปากมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยมันเลย มันเลยทำให้มันเสียโอกาสนะครับก็พยายามนะครับอย่าทำอะไรที่มันเขาเรียกว่าอย่าละเมิดสิทธิซึ่งกันและกันและกันเนาะก็ เขาเรียกว่าก็มีจิตเมตตาด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับเพราะว่ามันหลายๆอย่างที่มันพลาดท่าไปก็เพราะว่าเกิดจากการประมาทเลินเล่อนะครับหมิ่นคนดูถูกคนอะไรประมาณนี้มันจะทำให้มีปัญหา ระมัดระวังหน่อยนะครับก็การถือตัวถือตนนะครับก็ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะยึดมั่นถือมั่นถือยศถือศักดิ์ถืออะไรประมาณนี้นะครับเพราะเราได้พระอาทิตย์เนี่ยมันเป็นไพ่ เขาเรียกว่าเป็นไพ่เกียรติยศชื่อเสียงนะครับถ้าเอาไปใช้ในมุมดีมันก็ดีนะนะครับเป็นผู้นำเป็นริเริ่มตลาดเป็นกล้าทำมี ความมุมานะพยายามนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแสงสว่างเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าตัวของคุณเองนะครับนะ หาโอกาสเกี่ยวเรื่องของการหารายได้สองรายได้สามเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหารายได้ต่างๆเรียนรู้ต่างๆเนี้ยดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาในแง่ลบไปเช่นถือตัวถือตน หมิ่นคนดูถูกคนอะไรเงี้ยมันจะมันจะทำให้คุณมีปัญหานั่นเองให้ระมัดระวังนะครับในการวางตัวนิดนึงนะก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะ นะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาว พระเสาร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่า ความสำเร็จ นะครับความเจริญก้าวหน้าความชำนาญการพิเศษนะแล้วก็สิ่งดีงามต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับ สุภาพเป็นกรรมะเนี่ยคุณจะได้รับบทบาทหน้าที่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือให้โอกาสนะครับแล้วงานเนี่ยจะเป็นงานใหญ่ๆทำแล้วมันทำนานนะครับบางทีเป็นงานสัมปทานผูกกันยาวเป็นสิบปียี่สิบปีเลยก็นะครับนี่คือชาวราศีพฤษภที่จะมีโอกาสได้ นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่มีความมั่นคงสูงนะครับแล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือนะครับนะในลักษณะ ต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีนะเรื่องงานไม่มีปัญหาอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับนะดูคนให้ออกใช้คนให้เป็นนะครับทำอะไรก็แล้วแต่มีการ ประเมินผลอยู่เนืองๆนะครับเกี่ยวเรื่องงานแล้วคุณเองจะประสบผลสำเร็จนะครับไม่ใช่ว่าประมาทเลินเล่อนะครับต้องมีการประเมินทุกเท่าไหร่อะไรยังไงว่ากันไปนะครับเพราะการที่เราได้ไพ่ นะครับพระรามนะครับนะก็คือเป็นไพ่ที่ไม่ประมาทดูจากไพ่เราก็จะเห็นอยู่ว่านะครับท่านเองอยู่ที่บัลลังก์แต่ท่านก็ถือทั้งลูกธนูท่านก็ต้องถือทั้งคันศรนะครับนั่นหมายถึงว่ามันผิดวิสัยนะก็คือไพ่บ่งบอกถึงว่าทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาทดีที่สุดนะครับนะแล้วก็ อย่าประมาทเพราะสนิทอย่าประมาทเพราะรักอย่าประมาทเพราะหลงอะไรก็ให้ระมัดระวังไว้ นะครับแค่นั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไร นะครับได้ไพ่สองหนึ่งนะครับก็พยายามนะครับพยายาม คือด้วยความที่ดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวห่วงใยใส่ใจห่วงใยเรื่องเกียรติยศชื่อเสียงมากจนเกินไปนะครับนะจนบางครั้งอาจจะทำให้เราหลงลืมบางสิ่งบางอย่างไปนะครับมันก็เลยจะทำให้เราเองเนี่ยบางครั้งอาจจะไปเหยียดคนมั่งไปดูถูกคนมั่งไปอะไรคนมั่งนะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนะครับหรือเป็นลักษณะของการทำอะไรหวังผลตอบแทนก็ได้นะใส่ใจดูแลก็อยากจะให้เขาแบบ รักตอบชอบตอบ ปฏิบัติดีตอบอะไรเงี้ยนะ มันก็เหมือนว่าเหมือนทำบางสิ่งบางอย่างมันหวังผลเท่านั้นเองนะครับก็ให้ระมัดระวังหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็น จริต นะครับที่ที่เป็นจริตเดิมของเรามันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเราทำออกมาจาก inner นะทำออกมาจากใจแต่สำหรับบางคนที่นะครับแบบฝืนใจทำอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างจะมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ค่อนข้างนะครับที่จะยึดมั่นอยู่กับเกียรติยศชื่อเสียงพอสมควรนะครับนะมันก็อาจจะทำให้ เราพลาดได้นะครับแล้วไพ่ก็บอกแล้วว่าเราได้ไพ่พระรามนะครับก็คือเป็นไพ่อย่าประมาท นะครับก็อย่าอย่าประมาทอย่าไปดูถูกใครและอย่าไปประมาทใครเท่านั้นเองนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกี่ยวเรื่องของการงานนะเกี่ยวเรื่องของการงานหนึ่งให้ใส่ใจนะและอย่าถือตัวถือตนให้พยายามเข้าถึงง่ายๆก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการแบ่งเส้นนะครับมีการยึดมั่นถือมั่นเอ่อเธอเป็นอย่างนี้เธอเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยมันมันมันจะทำให้งานเนี่ยไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุมนะครับเราจะเรียกว่านะครับภพกัมมะเนาะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิต นะครับการดำเนินชีวิตการงานไปไหนการงานไปดีนะครับการงานไปอยู่ในเรือนลาภผลเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่ากัมมะลาภะคนตกงานมีเกณฑ์ได้งานขอให้อย่า เอ่อเขาเรียกว่าอย่าเบื่อเองอย่าเซ็งเองนะครับบางทีเจอปัญหาแล้วเบื่อเองเซ็งเองก็มีนะเราก็อย่าไปเบื่อนะครับเราก็ตั้งใจนะครับมีงานอะไรเราก็ทำไปนะครับบางคน อาจจะมีเงื่อนไขเยอะเกี่ยวเรื่องของการงานก็เลยทำให้ตกงานก็มีนะนะครับเพราะเอาไปเทียบกับงานเดิมงานเก่าเคยได้เงินเดือนเท่านี้เคยสะดวกสบายเคยมีสวัสดิการอย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายก็ไม่ทำนะครับพอไม่ทำมันก็ไม่มีรายได้ไง มันก็เสียนะครับอะไรประมาณนี้ก็ทำไปก่อนนะเรื่องงานดวงดาวยังเดินดีอยู่ไม่มีปัญหาสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะ นะครับจะทำอะไรยังไงก็ลองพิจารณาดูนะครับเรื่องงานไม่มีปัญหานะครับกรรมะไปลาภะก็ยังคงโชคดีหาผลประโยชน์หากำไรอะไรยังไงยังได้อยู่นะครับถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเรามาได้ก็เรียนรู้กันไปนะครับไพ่นารัตมุนีก็คือไพ่เดินทางไปเรื่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับจะทำอะไรยังไงก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงประสบการณ์นิดนึงก็จะช่วยนะครับทำให้เราเองประสบผลสำเร็จเรื่องงานเรื่องอะไรนะครับมีการขยายสาขามีการ เอ่อเรียนรู้ทักษะต่างๆนะครับเพื่อให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าอันนี้ถือว่าดีนะถือว่าดีนี่คือเหตุปัจจัยที่จะทำให้เราเองประสบผลสำเร็จก็คือมีความตื่นตัวมี ความพยายามนะครับต่างๆทำให้เราประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานก็คือการเรียนรู้นั่นแหละนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับได้ไพ่สองเก้านะครับนะไพ่สองเก้าก็คือไพ่นี้ก็ขอให้ใส่ใจนะครับใส่ใจนะครับดาวจันทร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นดาวที่ใส่ใจพระเกตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึก นะครับนะก็คือใส่ใจเรื่องงานนะครับนะใส่ใจเรื่อง ผลประโยชน์คือใส่ใจรอบด้านอ่ะจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ให้ให้ใส่ใจ นะครับเรื่องนั้นเพราะว่าพลังแฝงเนี่ยเขาเป็นเลขสองอีกเบื้องหนึ่ง นะครับเก้า สิบ สิบเอ็ดใช่ไหมอ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองใช่ไหมอ่าพลังแฝงก็คือพระจันทร์อีกนั่นแหละนะเน้นในเรื่องของความใส่ใจห่วงใย take care ดูแลเข้าไปดั่งในใจอ่าเนี่ยแหละเรื่องงงเรื่องงานนะครับเน้นในงานบริการอารมณ์เหมือนบริการเหมือนแบบ เอ่อเรา เป็นคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับประมาณนี้เอาละนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็นะครับแล้วสะดวกเลยนะครับตามรหัสพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือจะเป็น Super Thanks อาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆกับทุกท่านนะครับผมเกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ